คราวนี้นะคะโบเก้นะคะก็
surf ไปหนุนชนไปหนุน
น่าจะมาถ่ายกันนะคะ
ถ่ายกันนะคะว่า
ถ่ายว่าเฮ้ยมีคนไปแล้วโอ้ยว่าจะถ่ายอยู่นะ
ระวังลมนะลูก
นี่อาม่าเนี่ย เดี๋ยวไป กับอามิมี่กันนะ ดูอามิมี่
โอ้ถ่ายเองด้วย โหดแท้ ไม่ โอ้ ถือกล้องGoPro 9พ่อแล้ว ขี่ surf มาเลยนะเพื่อนๆไม่ ทำไมกล้าทำหนูดูเพื่อนๆดู เฮ้ยทำไมทำเป็นล่ะ
<laughs>
เอาถ่ายจะถ่ายตัวเองไหมกล้าไหม
หาให้หนู
กล้าถ่ายตัวเองไหม
กะ
เอาลองไหม
ลองก็ได้ไป
เดี๋ยวให้โบเก้ถ่ายตัวเองด้วยนะเพื่อนๆนะว่าเขาจะกล้าไหมนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ถ้าบอกคุณพ่อตกล่ะ
ตกข้อก็จะตีตูดหนูครับผม
คุณพ่อพี่เจ
นี่ครับผมต้องเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ ถือเองเลยถือเองเลย ได้ไหมเนี่ยถือแล้วถ่ายตัวเองยกขึ้นนิดนึงประมาณนี้ก็จะเจอตัวเองละ ไม่ล้มนะลูกนะไม่ต้องรีบนะลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องสนใจอะไรเลย ยกไปเลยก็ได้ ทำได้จริงเหรอลูก โอ้ยใส่
คือโบเก้มันไม่ค่อยไปอ่ะทุกคนปัญหาคือกล้องมันก็หนักด้วยไง
ดูยูทูบเบอร์ เกตเป็น
อุ้ยตามหลังก่อนไปเลยไป
มาพ่อขอ
ไป คือพ่อต่อกันเลยไป
มาลูกมาแล้ว พ่อจะรออยู่นะนี่ มีใครตามมาหรือยัง ยังตามไม่มาไม่ทันอีก ทันแล้วเพื่อนๆโอ้โห ระวังลูกระวังระวังลูกระวังรถมาลูกรถยนต์ข้างหน้ารถยนต์ข้างหน้าลูก